เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทองร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ FC มายิ้มรับอรุณนะคะ ยิ้มรับกับความสดชื่นสดใสในช่วงปลายฝนต้นหนาวกันค่ะ FC ค่ะก็มาหัวเราะนะคะมา ชมความน่ารักกับเด็กๆกันนะคะ FC ก็ บางคนก็มีคนถามหลายคนเลยว่า เป็นอะไรเป็นแผลหรือเปล่านะคะ ก็มีการปิดหุ้มข้อมือเข้าไว้ก็คือ น้องต้องหยอดวัคซีนกัน 3 วันนะคะ หมอก็เลยเอาเข็มเจาะแล้วก็ฝังไว้ เพราะว่าถ้าดึงออกแล้วก็เจาะกันทุกวันก็ น้องก็จะร้องแล้วก็เจ็บนะคะ ก็อีกวันเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า ตรวจร่างกายเกี่ยวกับไข้หวัดกันต่างๆ แล้วก็มีการหยอดวัคซีนป้องกันกันเพิ่มเติมค่ะ FC แล้วก็วันนี้เราก็มาตีผังนะคะ เพื่อจะยกเสาเอกนะคะ หน้าเรือนรับรองมังกรมิเกลหลังแรกนะคะ ให้ CEO เหน่งมังกรมิเกลนะคะ น้องเมย์ได้ตรวจงานกัน 100% นะคะ ได้คุมงานได้ดูระบบการก่อสร้างกันให้ครบ 100% ค่ะ FC ค่ะก็ มาส่งงานให้ FC ได้ตรวจกันนะคะ ก็ยานกก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยติดตามคลิปของยานกกันทุกวันค่ะ
นะคะ FC ถามว่ามือเป็นอะไรบาดเจ็บ บอกเปล่าค่ะเขาเสียบเข็มไว้หยอดยาวัคซีนให้ครบ เพราะว่าเสียบบ่อยๆแล้วก็จะเจ็บโอ้ยสวัสดีค่ะปู
มิเกล
นี่ทุกพระ ทุกพระทุกค่ะ ทุกค่ะ ทุกค่ะ
โอ้ย รู้เรื่องด้วย
ทุจ้า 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 โอ้ก็บอกให้ทุจ้าเนี่ย ทุจ้า บอกปู่ดิ ทุจ้า ปู่ทุจ้า บอกปู่ดิคะ
จ้า
ทุจ้าไปหาปู่เลยทุจ้าปู่ น่ารักจังเลย
อ้ำกันอ้ำ
ทุจ้าเนี่ยจ้าทุจ้าทุจ้า
มัม
ทุจ้า ทุจ้า
มัมมัมมัมไม่เอา
ไปไหนแล้วไปแล้วนะ จ้า ยาแจ๋วเรียกยาแจ๋ว ยาแจ๋ว <laughs> ย่าแจ๋ว เรียกย่าแจ๋วด้วยลูก
หายแล้วนะ
<laughs> ไม่เจ็บแล้ว
จริงเลย
ใช่ทีนี้มันเหลือแค่นี้เอง ทีนี้เมย์ต้องคุมงานบ้านหลังนี้ <laughs> น้องเมย์น้องเหน่ง CEO ต้องคุม งานก่อสร้างหลังนี้ 100% <laughs> ลงบันไดมาก็ถึงหน้างานน่ะ
เดี๋ยวใช้กล้องส่อง
<laughs> ต้องเห็นเลย ตีผังแล้วค่ะ FC บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำ ถ้าจอดรถยนต์จริงๆก็จอดได้ 5-6 คันแหละ
ใหญ่มาก
ใหญ่ ใหญ่มากเลย
เวลาเมย์นั่งแท็กซี่มา แต่ละคันจะบอกว่าเขาจะถามว่าคืออะไร
คืออะไร
จะบอกว่าเนี่ยหมู่บ้านเกือบ100หลังนะถ้าใครอยากได้เนี่ยมีค่าคอมมิชชั่น
<laughs>
เขาบอก เขาบอกให้
มันเป็นสี่แยกพอดีไงมองมาก็เห็นเลย
ใช่
เห็น
ปกติถ้าเข้าซอยมาแท็กซี่จะถามว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเขามีบ้านอะไรก็บอกตรงเขาบอกว่าเอาตรงไปไหนล่ะเนี่ยตรง
เลี้ยวป่า <laughs> ตรงบ้านเลย
ถนนทำใหม่นะสี่
ตรงเข้าบ้านเลย
แยก
<laughs> สี่แยกรวมสุข ใครตื่นคะ เกล <laughs> ตื่นแล้วเหรอ
สวัสดีเลย
<laughs> ยางหลุดยางมัดผมหลุด มาคุมงานปู่รุดเหรอ คุมงานปู่รุดเหรอเพิ่งตื่น
หนูก้มหน้าล่ะลูก
<laughs> เพิ่งตื่น
เราต้องสู้หน้าสิ
ตะวันแยงตะวันแยงตาอยู่
สู้กันเลย
อยู่ชั้นล่าง เปิดประตูนั่น ก้าวแมป เลย
<laughs> คนเนี้ยไว
<laughs> ไวแบบเดินกึ่งวิ่งอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคะพี่เกล พี่เกล เดี๋ยวจะได้ออกวิ่งเต็มที่แล้วลูก <laughs> พ่อ CEO มาแล้วค่ะ FC <laughs> ไอ้คราวนี้ พ่อเหน่งมังกรมิเกลได้ตรวจงาน <laughs> ตรวจลงบันไดบ้านมาก็ตรวจงาน <laughs> ตรวจงานหน้าบ้าน 100%
ติดบ้านเลย
<laughs> อยู่ติดบ้านเลย อันนี้จะเหลือหน้าบ้าน7 เมตร เนี่ย ตรงนี้ว่างเลย7 เมตร
ทำเรียบร้อยเลย
ค่ะ7 เมตรแล้วก็จะทำที่ ตู้หยอดน้ำให้เป็นธุรกิจกับบ้านหลังนี้ไปด้วยเลย เนี่ยค่ะว่าง7 เมตรเนี่ย สองช่วงรั้วเนี่ยครึ่งเข้าไป ตัวบ้านอยู่นู่นใช่เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นว่างไปน่ะว่างไปถึงนู่นเลยปูรุดไปนู่น สามารถที่จะ บ้านหลังนี้ตัวในอาคารนั้นมันจอดรถได้อยู่แล้วว่า3 คันแต่ว่า ตรงเนี้ยจอดได้อีก4 คันได้ที่เหลือว่างเนี่ย เพราะฉะนั้นทำร้านค้าได้น้องเน่ง
ร้านค้าร้านอาหาร
ใช่ทำได้เลย หลังนี้ก็ น้องเน่งคุมงานได้เต็ม100% <laughs> อันนี้ ได้ฝึกงาน100% <laughs> เดินลงบันไดบ้านมาก็ถึงหน้างานแล้ว
เรื่องนกทำละเอียดมาก
<laughs> ใช่ ต้องปักอย่างเงี้ย ขึงระยะหมดขึงเอ็น
อันนี้คือระยะตา
ค่ะระยะ
ม
ตามผังเลย
ผังบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะดู
ค่ะ
โอ้โหดิ่งหมดไปอย่างนั้นเลย
ต้องดิ่งหมดเลยดิ่งเป๊ะให้เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
หาย2 เซนก็ไม่ได้2 เซนเสามันก็บิด
ครับ
เลยกัน2 เซนก็เพี้ยนเลยผนังบ้านฉาบติดหายไป2 เซนไม่ได้เลย
ครับ
ต้องเป๊ะเลย
เส้นบิดไปทางหลังนี่ก็
อ่ะเยอะ
ยาว
ค่ะบ้านเสียศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ไม่ตรง
ครับ
ก็คือเวลาตีผังเวลาอะไรย่านกต้องอยู่ตลอดเวลา ต้องวางแผนร่วม
เจอแล้วเนี่ย
<laughs> พี่แก้ว
นี่ดูฮะ
อร่อยละลูกโอ้โห
โอ้ นี่
กล้วยไข่บ้านเราใช่ไหมลูก
ใช่ที่อนกให้เนี่ยเขาจับแล้วเขาก็กินจริง
<laughs> เก่งมากเลยค่ะ
แต่กินไม่หมดหรอกเขาจะกินแค่1
ดู
ใน 3อีกส่วนหนึ่งเขาจะเล่น
<laughs>
นี่หมดแล้ว
เก่งมากเลยค่ะพี่เกล <laughs> เก่งมากมังกรกินหรือเปล่าลูก
1 ใน 3อ่ะโอ้โห เขามีฟันแล้ว
ใช่
เขาเคี้ยวได้แล้ว
เก่งมากมังกรกินด้วยหรือเปล่าลูก มังกรกินกล้วยด้วยหรือเปล่าคะลูก กรกินกล้วยด้วยหรือเปล่าคะ มังกรกินกล้วยด้วยไหมครับลูก <laughs> ก่อนใส่ถุงมือ <laughs> ถุงมือพิเศษ <laughs> FG ถามว่ามังกรเป็นแผลอะไรเหรอบอกไม่ได้เป็นนะคะหมอเขาฝังเข็มไว้หยอดวัคซีนนะถ้าดึงออกแล้วเสียบบ่อยๆจะเจ็บทรมานเด็ก หยอดวัคซีนครบแล้วก็เอาเข็มออกได้ครับ ดูที่น่ะนู่นป้าน้อยเรียกกันเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ ไปหาป้าน้อยหาป้าน้อย หาป้าน้อยลูก จิ๊ เพิ่งตื่นนอน ตื่นนอนครับ อีไปละไปละ ไปละ ไปละ
เนี่ย
หลายเนี่ยมันไม่มี ไปหา
บื้นบื้นบื้น
ไปหานู่น
อยากจะคุย รุ่นรุ่นรุ่น คุยเสียงดังแล้ว รุ่นรุ่น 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 มีเสียงบึ้นบึ้นดังแล้วเดี๋ยว วนได้แล้ว อิ๊ว เดินได้ยาวแล้ว ฟักทองลูก7 โล
โลละ25 บาท
โอ้โห ฟักทอง
เดี๋ยวพี่นกผ่าไปแบ่งกันผมจะเอาเม็ดนึงไปปลูก
โอ้ ฟักทองลูกละ7 กิโล โอ้ย จอยอุ้มนะจอย
รถเขามีแดงไง
จอยอุ้มฟักทอง
มา
ยายบังตัวบังหน้ามิ้นมือ7 กิโล ลูกนึงอ่ะ เดี๋ยวผ่าเป็นซี่ๆกับเม็ดไปเพาะ
ยังไม่ใหญ่กว่านี้อีกนะเจ๊
เหรอโอ้โห นี่กิน
5 โลยังมีนะ
เป็น10 ครัวเลยค่ะเนี่ย โอ้ใหญ่มาก
พันของมันอยู่อ่ะ
ใหญ่มาก
5โลยังมีนะ
เจ๋ว
เหนียวแล้วเนาะ
มีเม็ดเปล่าเนี่ย มีเม็ดเปล่า
ถ้าไม่มีเม็ดก็เสียค่าเขาเลย
โอ้
ตันติ๊กเลย
เนื้อสวยมากเลย
ทำไมจะไม่มีนะเม็ด
มันน้ำมันเยิ้มเลย โอ้นี่
เขาก็บอกอยู่เขา
มันเยิ้มเลย
ปานกเอาแค่ไหน
เอาพันธุ์มันปลูกเอง
โอ้เอาแค่นี้พอเนี่ย
แค่เนี้ยเอาไปทำอะไรกินเนี่ยแค่นิดเดียว
ฮะ ไปแกง
ต้ม
พอเออนี่จะแค่นี้
อ้าวโอเค
ให้แต่เนื้อเม็ดไม่ให้นะ
<laughs>
โอ้ยเม็ดเยอะแยะเนี่ยเขาให้ไปปลูกเขาในบ้าน
เอาก็ติดภูใครภูมันดิ <laughs> มีหวงอีกหวงเม็ดดิ <laughs> หวงเม็ดเม็ดติดภูใครภูมันเน่รุดเอาซิ่งนี้ไปหนูอ่ะเน่เม็ดเยอะ <laughs> มีการแย่งเม็ดกันแล้ว โอ้โหเนื้อแน่นปึ๊กเลย
เหนียวเลยเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากค่ะได้เม็ดแล้ว โอ้
เอาแบ่งไปนะแบ่งให้น้อยมั่ง
โอ้โห ขอบคุณมากเลย
อีน้อยมันไม่ใหญ่
เดียวถ้าทัวสบายสิ
ถึงป่ะ วันเนี้ย
หืม
ถึง100ป่ะ
มังกรยังไม่อยากไปขึ้นรถ ระเบียงหน้าบ้านแล้วค่ะ อันนี้ลาย ไม้เหมือนกัน ในปูเสร็จหมดแล้ว รั้วข้างบ้านมาแล้ว พรุ่ง นี้เขามาปู รั้ว ปูเสาโชว์เดี๋ยวต้องปลูกกล้วยไว้เยอะๆ ปลูกกล้วยไข่เยอะๆแล้ว กล้วยไข่กล้วยไข่ เดี๋ยวก็เตรียมปูฟุตบาทข้างบ้าน ระเบียงสองบ้านนี้ก็มองเห็นกันนะคะหลังนี้ก็เป็นของคุณติ๋มสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ทางเข้าซ้ายขวาคู่กันเนี่ยค่ะ FC ย่าทิพย์มาเปลี่ยนเวรย่านกแล้ว5 โมงกว่าเย็นย่าทิพย์ก็มาเปลี่ยนเวร
เขาเรียกเวรกะเย็น
กะเย็น
กะเย็น กะเย็นแล้วกะว่า
ไปเลยล็อกประตูยาง
ไปเตรียมไอ้ขวดนมไหม
แห้งล็อก จ้า
ขวดนมรองเท้าไอ้กระเป๋า
เศษปูนเหลือบอกให้มาทิ้งทำทางให้ย่าแห้ง ก็บ้านย่าแห้ง ค่อยๆเทไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ประตูออกข้างบ้าน ประตูนี้ไปหาย่าแห้ง ไปหากันสองบ้านเนี่ย <laughs> ก็เลยทำประตูน้อยไว้ให้ย่าแห้งเข้ามาเดินข้ามมาหากัน ห้องน้ำออฟฟิศเสร็จหมดแล้วค่ะ ย่านกเก็บกระเบื้องห้องนู้นห้องนี้ที่มีเหลือ ห้องต่างๆเอามาผสมกันสีเทาลายก็อีกจากอีกห้องนึง สีขาวลายหินอ่อนก็มาจากอีกห้องนึงค่ะ แต่งผสมผสานกันค่ะ FC พื้นก็ลายสก๊อตลายหินทรายค่ะ FC ลายหินอ่อนหินทรายลายสก๊อต เสร็จแล้วค่ะห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็มาแล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เขามายาแนวแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ค่ะ FC ห้องน้ำออฟฟิศก็ใช้งานได้ค่ะ
ไปได้ไปได้ ไปได้ค่ะ
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง เอาห่างลงหน่อย อ๋อห่างลงหน่อยเนี่ย อ๋อ
ยังไม่ถมไม่เสร็จเหรอคะ
เสร็จแล้วเจ๊
อ๋อเสร็จแล้วเหรออ๋อ
ทีนี้ว่าไงแล้วถ้ามันว่างให้มาโคมาขุดออก
เอามาโคเกี่ยตรงนี้เลยพรุ่งนี้สวัสดีค่ะน้องจี
เอาดิน เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เอาดินที่มันเละๆอะไรเงี้ย
จ้ะจ้ะ
ขุดออกเอาไปทิ้งท้ายแล้วก็เอาใหม่มาใส่
ค่ะ ได้ค่ะ
เจ๊ ไม่มีโอกาสได้เจ๊ว่ามือ
เตรียมเขาผูกเหล็กกัน2 วัน แล้วก็มาเจาะเข็มได้เลยค่ะน้องจี
ถ้าว่างก็เข้ามาได้เลยใช่ไหมคะเจ๊
จ้ะ นัดโทรหารุดเลยนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะค่อยๆวิ่งคนเดียวก็เก๊ก
กล้วย กล้วยแบบอย่างเตี้ย มันเครือมันใหญ่กันกว่ากันไกลเยอะเลยค่ะปู่ ต้องตัดหลายที ใหญ่จัด
เนี่ย
เอาไปถูกลูก แล้ว ตัวใหญ่มากปู่เป็น10 หวีเลยค่ะ ยกไหวไหมเนี่ย โอ้โหปู่ ปู่เอ้ย เป็น10 หวีแล้วค่ะปู่ มอบหมายให้ปู่ <laughs> หมายให้ปู่ก็แล้วกัน หวีสวยมากปู่ 5 10 17 ลูก หวีหนึ่ง 5 10 16 ลูก 16 17 ลูกหวีใหญ่สมบูรณ์ดีค่ะ ปู่ยกเลยมอบให้ ด้วยรัก <laughs> ปู่มาเก็บมะม่วงให้หน่อยค่ะ เก็บมะม่วงจะไปกินน้ำปลาหวานค่ะ ปู่หยิบถึงพอดีละค่ะเนี่ย น้ำปลาหวานมะม่วงแก้วขมิ้นครับปู่ นี่ปู่เอื้อมถึงพอดี ระวังยาง
หมดได้เหรอ
ค่ะ <laughs> เอาลูกใหญ่ๆมาสิครับปู่ ลูกเล็กๆไม่เอาลูกใหญ่มาสัก 3-4 ลูก กินน้ำปลาหวานมะม่วงครับปู่ เรื่อง โอเค หลายลูกอยู่ แค่ไปกินน้ำม่วงประหวานค่ะปู่ สามฤดูเอาไว้สุกเถอะเขาอร่อย เอาไว้สุกไว้สุกเขาเยอะ มีเป็น10 กว่าลูกเอาไว้ กินแบบสุกหวานกรอบค่ะปู่ กล้วย <laughs> ปู่ <laughs> ไปช่วยพ่อสิสองตัวแม่ลูกเนี่ยไป เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านกันเร็ว กรรไกรคุณติ๊ก <laughs> ยอดเยี่ยมเลยกรรไกรคุณติ๊กโอ้หวีใหญ่มากเลยครับปู่
ค่ะท้ายคลิปก็มี
มาก
รถไถมาเตรียมความพร้อมไว้นะคะเพราะว่าเช้านี้ก็จะเริ่มปรับพื้นที่ทางเข้านะคะ
ก็แก่เต็มที่แล้วนะคะเนี่ย พร้อมแล้วครับปู่
ข้างเรือนรับรองมังกรมิเกลเพื่อจะทำการถมดินเพิ่มเติมนะคะ ขยายพื้นที่เพิ่มถมเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลัง
1 2 3 4
นะคะก็10 กว่าไร่นะคะเราก็ถมไปแล้วบางส่วนค่ะ
เป็นเบบี 9 หวีแล้วเนาะ
FC ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ในน้ำใจไมตรีมิตรภาพที่แสนอบอุ่น
9 หวี น่า
ที่ FC เข้ามาให้กำลังใจมาเติมพลัง แล้วก็ให้พรอันเป็นมงคล กับยานกทุกวันรวมทั้งพลังเงียบที่เข้ามาชมนะคะ เพิ่มเติมให้กำลังใจยานกเสมอ
แต่หวี 10 กว่าลูก
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความเมตตายานกและหลานๆค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านนะคะ
เยี่ยม
มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
กรรไกรคุณติ๊ก กรรไกรคุณติ๊กเอามาให้จากญี่ปุ่น
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกท่านเลยนะคะ
โอ้ย ได้ประโยชน์มาก
คลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สารพัดประโยชน์
เราพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
แต่งกิ่งไม้หน่อไม้ต้นไม้
กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
กล้วย